สวัสดีเช้านี้วันพฤหัสนะครับ วันนี้ฝนตกทั้งคืน บรรยากาศดีมาขยายนี่ครับ อะไรเนี่ยเขาเรียกอะไรนะเนี่ยริบบิ้น ริบบิ้น
ริบบิ้นสีเขียว
ริบบิ้นสีเขียว หรือเขาเรียกอีกอย่างก็คือ
ริบบิ้นเขียว
อะไรนะ ภาษาฝรั่งอ่ะ ว่างแล้วตัวนี้ ครับที่ผมทำไว้นะครับ ที่ว่าเล่นหัวนะครับ หยกมรกตนะครับ นี่หยกมรกตนะครับ ดูหัวมันนะครับนี่ ที่จริงต้องเอาไว้ตรงในร่มนะครับ ต้องเอาไว้ในร่ม ตรงโต๊ะทำงานอะไรมันจะหัวมันจะไม่ค่อยยุบเท่าไหร่ ต้นมันจะไม่ คือมันได้แสงแดดมากเกินไปแล้วต้นมันจะสูงมากครับเนี่ย ต้นมันจะสูงมากเลย อันนี้ก็ อยู่ที่ร้านนะครับ อยู่ที่ร้าน ถ่ายให้ดูตอนนี้ ดอกไม้กำลังบานสะพรั่งครับนะครับ ขยายครับไปปลูกครับ ใครอยากได้กิ่งพันธุ์นะครับ ใครอยากได้กิ่งพันธุ์ นี่ครับริบบิ้นสีเขียวนะครับ ตอนนี้ก็ขยายออกมาจากนู่นนะครับ นู่นครับผมตอนแรกมีแค่อันนี้เอามาจากบ้านอาจารย์อะนะครับ ประมาณ 3-4 กิ่งนะครับ ร้อยแดดฝนหรืออะไรสักอย่างนี่ครับ
แดดร้อนแดดร้อยฝนร้อยก็ได้ ใส่ถุงมาตากแดดได้เลย100%ก็ได้ตากฝน100%ก็ได้
อันนี้ก็เริ่มขยาย กิ่งพันธุ์อันนี้ก็มาจากบ้านอาจารย์อะทั้งนั้นเลยนะครับ ก็ขอบคุณอาจารย์นะครับ ที่ให้เอามาขยายกิ่งพันธุ์นะครับ ส่วนมากก็ เรียกบ้านอาจารย์อาครับ เขาเรียกต้นอะไรก็ไม่รู้ครับเนี่ย
ชอบแกมากิ่ง
เอามากิ่งเดียวนะครับ ตัดมากิ่งเดียวพวกนี้ขยายได้นะครับ ขยายได้ อันนี้ปีนี้ก็น่าจะออกดอกนะครับ ต้นเนี้ยนานแล้วไม่ได้ออกดอก 3 ปีแล้วมั้งครับ ตอนนี้ก็ ขยายกิ่งขยายผลออกมาได้เยอะครับ ตัวหน่อมัน เดี๋ยวแม่พันธุ์มันอยู่นี่อันนี้ของลองโอมนะครับ ลองโอมเอามาให้ขยายกิ่งพันธุ์นะครับ อันนี้ก็เอาออกมาได้แล้วครับเนี่ยหลายกิ่งแล้ว มันไม่ค่อยชอบน้ำเท่าไหร่ มีน้ำปุ๊บแล้วมันจะเน่านะครับ
อะไรเดี๋ยวก่อน
พวกนี้นะครับ มันเน่า
เดี๋ยว
นี่ครับ กิ่งพันธุ์ของ
อย่ากวน
อาจารย์ นะครับ ลองโอมเอามาให้นะครับ ต้นตอมานะครับ มันจะออกมาเป็นพุ่มๆแล้วก็เอามาขยายเอา ครับทาโร่
ที่นั่นที่นั่น
เมื่อวานนี้เป็นวันที่ เอาเขามาเลี้ยงครับ ก็เลยเป็นวันเกิดเขาวันที่8ครับ อันนี้วันที่9ผมก็เลยโพสต์วันนั้น ถ้ามาวันที่9ก็ดี อันนี้ลูกชายตัวนึงครับ เลี้ยงได้3 ปีแล้วครับทาโร่ครับทาโร่3 ปีแล้วอยู่กับแม่เขา เม็ดพริก นะเม็ดพริกแดง ใครอยากได้กิ่งพันธุ์ก็มาเอานะครับ ผมรู้สึกว่าผมทำไว้ในใต้คอนโดเยอะครับหนุนในใต้คอนโด ในใต้คอนโดเยอะ ครับ ถ้าเป็นกิ่งเล็กๆมาแล้วก็นี่ครับ เอามาปักปักปักอย่างเงี้ยไม่ต้องใช้เม็ดสีแดงๆหรอกครับ เอาเก็บไว้ให้มัน สวยๆติดต้นไว้อย่างเงี้ยครับ มันจะสวย ถ้าเป็นพุ่ม ถ่ายดูต้นไม้กันนะครับ ออกไปไหนไม่ได้วันนี้ฝนตกน่าจะตกทั้งวันนะครับ พายุเข้า
หมดเลย
พายุเข้า อันนี้มันยาวไปครับผมมันช่วงมันลึกมันก็เลยกิ่งออกมายาวมันต้อง เป็นเล็กๆอย่างนี้ครับจะสวยครับ อยากได้กิ่งพันธุ์มาเอาได้นะครับเนี่ยมากิ่งพันธุ์ครับ 2-3 กิ่งแล้วก็ไปขยายเอาครับ สวยครับ นู่นคุณนายตื่นสายเราอยู่ข้างนู้นนะครับ ไม่อันนี้ก็จัดสวนไปเรื่อยๆครับ บัวดินบัวสวรรค์ของเราครับ บรรยากาศด้านนอก ฝนตกครับฝนตก ออกไปไหนไม่ได้เลยฝนตก พายุเข้า
ไม่ได้
ก็อยู่อย่างนี้ หน้าร้านของเรา เดี๋ยว สักวันเดี๋ยวจะไปเอาเสื้อสุโขทัยนะครับ อันนี้เป็นรุ่นหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นของรู้สึกจะเป็นของเจ้าอาทิตย์นะครับ นี่ครับ เสื้อ ของอาทิตย์แล้วของเจ้าท้วมครับ คนอำเภอบ้านด่านลานหอยเมื่อก่อนนี้ติดตัวสุโขทัยนะครับ2 คนนะครับ ก็เลยไปเอามานี่เสื้อ ส่วนมากผมก็เอาเสื้อใหม่มาเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนจากเขามาแล้วมาเก็บไว้นะครับ ตัวนี้ผมซื้อคืนมานี่ครับ อันนี้มีน้องมาใส่เสื้อมาผมก็เลยเอาเสื้อตัวใหม่เปลี่ยนเลยนะครับ ให้น้องใส่เสื้อตัวใหม่ผมก็เอาเสื้อตัวสีขาวไว้ น่าจะเป็นของเจ้าเมย์นะครับ อันนี้ผมซื้อมา800นะครับ เสื้อตัวนี้นะครับ ยังไม่ได้ใส่นะครับ เสื้อสีตัวนี้ ผมว่ารุ่นนี้สวยที่สุดแล้วครับ สวยที่สุดแล้วของสุโขทัย อันนี้พี่ตำรวจผมก็ บวกเสื้อให้ใหม่นะครับ นี่ครับ เก็บไว้เดี๋ยวผมไปดูพาไปดูข้างในนะครับ ว่าผมเอาไว้ซื้อไว้เยอะขนาดไหนนะครับ มันก็จะไล่มานี่ครับ ฤดูกาลตัวนี้ก็คือจะขึ้นดิวิชั่น1นะครับ ตัวแชมเปี้ยนลีกหรือเปล่าผมไม่มั่นใจตอนนั้นนะครับนี่แล้วก็มาเสื้อตัวนี้ อันนี้ อยู่ดิวิชั่น2นะครับ แล้วก็เป็นแชมป์ตัวนู้นนะครับดิวิชั่น2เสร็จปุ๊บ ตัวที่สวยๆที่ผมว่านะน่าจะเป็นดิวิชั่น3แล้วก็มาดิวิชั่น2นะครับ แล้วก็มาแชมเปี้ยนลีก เลื่อนขึ้นมาไทยพรีเมียร์ลีกน่าจะตัวแรกครับนี่ไทยพรีเมียร์ลีก ไทยพรีเมียร์ลีกตัวที่2นะครับ ตัวจะเป็นคอจีนนะครับ ไทยพรีเมียร์ลีกตัวที่3นี่ครับจะเป็นคอปกนะครับ เสื้อตัวนี้ผมก็จะมี3ตัวสีขาวนะครับเป็นเสื้อครอบครัว แล้วก็จะมาเป็นสีฟ้า นะครับไทยพรีเมียร์ลีกอยู่สีฟ้าตัวนี้ก็มี3ตัวเหมือนกันครับ แล้วก็มาตัวนี้ ตัวที่4ตัวนี้ยังไอ้นี้อยู่นะครับ ตัวนี้แล้วก็มีตัวฤดูกาลที่ตกชั้นไปผมรู้สึกผมไม่ได้ซื้อไว้นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะหรือเป็นตัวนี้ แล้วตัวใหม่เดี๋ยวจะไปซื้อมาครับ3สีจะมีผมจะไปเอาสีขาวขาวเหลืองเหลืองไข่ครับแล้วก็ จะไปเอาสีม่วงกับสีเขียวนะครับมันไม่มีนะครับมันไม่มี ฤดูกาลหน้านี้สุโขทัยนี่ผมว่าน่าจะมีสีแดงออกมาบ้างนะครับสีแดงขาวครับเพราะว่า รุ่นเก่าๆมันมีนะครับ สุโขทัยน่าจะมีสีอย่างนี้ครับ ฤดูกาลหน้านะครับน่าจะมี นะครับฤดูกาลหน้า อาจจะมีอีกตัวนึงก็คือเป็นสีเลือดหมูนะครับ เลือดหมูส้มตัวนี้ครับสุโขทัยน่าจะทำออกมานะครับ น่าจะเป็นฤดูกาลหน้าหรือฤดูกาลไหนก็ได้นะครับน่าจะทำออกมาเพราะว่ามันเป็นรุ่นหนึ่งนะครับน่าจะทำออกมานะครับเสื้อสุโขทัยตัวนี้ ใจรักครับตัวนี้เดี๋ยวสักวันเดี๋ยวต้องไปตามเชียร์ครับให้โควิดซาก่อนนะครับเดี๋ยวจะได้ไปเชียร์กันนะครับสุโขทัย FC นะครับ ตอนนี้ผมก็ อยู่นี่ เดี๋ยววันนี้ผมใส่เสื้อ ของปารีสนะครับเดี๋ยวดูว่าผมใส่เสื้อปารีสลักษณะเสื้อปารีสชุดปารีสจะเป็นยังไงนะครับ แบบนี้นะครับเดี๋ยวผมให้แฟนผมถ่ายให้ดูจงไง เดี๋ยวดูมีเสื้อปารีสนะครับ นี่ครับเสื้อปารีสตัวใหม่นะครับ อันนี้จอแดนนะครับจอแดน นี่ครับ ดูกางเกงนะครับ อย่างฮาครับนี่เสื้อปารีส เดี๋ยวพรุ่งนี้จะใส่ไปโคกหนองนาจะเป็นริมเมอริตสีขาวนะครับริมเมอริตสวยครับออกแถบส้มนะครับอันนี้ปารีสนะครับปารีส โอเคยังไงเดี๋ยว ผมถ่ายคลิปลงให้ดูใหม่นะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามขอบคุณครับ